รองเท้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ จะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับใส่ในการเดินนะครับ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับพวก หินพวกอะไรแล้วแต่ที่เรา สามารถที่จะว่าจะเดินเตะได้ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เรา safety ได้ น้ำหนักก็จะเบา แต่พวกนี้ถ้าหากว่า พื้นสึกนะท่านผู้ชม พื้นสึก หากว่าเดินในที่เปียกครับ ก็จะลื่น เดี๋ยววันนี้เราจะมา หล่อดอกรองเท้ากัน เราจะใช้มีด คัตเตอร์ครับท่านผู้ชม กรีดไปแนวทะแยงครับยังไงก็ได้ หรือจะไขว้ก็ได้ ระวังมือนะครับท่านผู้ชม กรีด ให้เป็นร่องอย่างเงี้ย ก็จะกรีดลักษณะนี้ครับหรือจะให้ดีก็ถี่หน่อยก็ได้แต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม แค่นี้ก็สามารถที่จะป้องกันการลื่น อีกฝั่งหนึ่งเราก็กรีดเหมือนกันครับ เพียงเท่านี้ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะใช้งานได้อีกนาน